สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้าหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ เพราะว่าพอหน้าฝนบ้านผมมีพื้นที่อยู่ประมาณ สองร้อย ตารางวา มันจะมีหญ้าขึ้นเป็นหย่อมๆแล้วมันขึ้นสูงขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วกันว่ามันมีงูหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรเข้ามา เพราะว่าผมมีลูกน้อยด้วยนะครับ ก็กลัวจะเข้าบ้าน ก็เลยมองหาเครื่องตัดหญ้าสักตัวหนึ่งมาใช้ตัดหญ้าภายในบริเวณบ้านนะครับ ซึ่งก็ตั้งงบไว้จริงๆ อยากตั้งว่าไม่เกิน สองพัน หรือว่าสองแบงค์เทานั่นแหละฮะ ก็ทีนี้ก็มาดูรีวิวดูในส่วนของตัวข้อมูลต่างๆ จนตัดสินใจซื้อเจ้าตัว OSUKA นะครับ OCGT สี่ศูนย์หก ซึ่งมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น สี่ศูนย์เจ็ด แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับกำลังเครื่องก็จะแรงกว่าตัดหญ้าได้ดีกว่า แต่ส่วนตัวผมที่บอกไปนะครับ มีพื้นที่ประมาณ สองร้อย ตารางวาใช้งานไม่มากนักก็เลยเลือกซื้อตัวนี้นะครับ บวกลบเบ็ดเสร็จแล้วผมสั่งมาได้ในราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับ หน้าตาของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดใส่แบตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวด้ามจับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวกดให้ทำงาน แต่ก่อนที่จะกดมันจะมีสลักนี้ดันไปฝั่งนี้ก่อนแล้วก็กดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็นระบบ safety ในตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวด้ามจับนะครับ เวลาตัดเราสามารถที่จะจับแบบนี้ได้ ปรับองศาได้นะครับ เขาก็จะมีปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ กดแล้วเราสามารถที่จะปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ให้ยาวขึ้นนะครับ หรือว่าสั้นลงได้ตามที่เราต้องการเลย ก็สามารถที่จะหมุนแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ส่วนตัวหัวแล้วก็ใบตัดหญ้านะครับ หน้าตาเขาเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวล้อก็แถมให้ด้วยนะครับ ผมใส่ล้อตัวนี้เวลาตัดที่กำแพงมันก็จะมีล้อกันอยู่นะครับ หรือว่าเราจะปรับล้อไปใส่ด้านล่าง เวลาตัดสนามหญ้าก็ได้เช่นกันแล้วแต่เลยนะครับ ความ การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ตัวหัวเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็คือสามารถปรับกด ตัวปุ่มแดงๆตัวนี้นะฮะ กดแล้วก็ปรับองศาได้ตามที่เราต้องการว่าจะองศาไหนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวใบตัดเนี่ยเขาก็จะมีใบเนี่ยผมผมได้มาก็คือจะมีใบตัวนี้หนึ่งใบนะครับ เป็นใบสองแฉก ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ใช่ช่างต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นใบสองแฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นใบในส่วนของตัวลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าวงเดือนหรือเปล่านะครับ ใบวงเดือนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวเป็นเอาไว้ตัดแบบว่าเล็มหญ้านะครับ เล็กๆเขาบอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัว N นะครับ ก็จะมี N ให้สี่เส้นนะครับ เราก็จะมีตัวใส่สาย N นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวใช้ N ในการเหวี่ยงตัดหญ้านะครับ อาจจะเป็นแบบหญ้าที่เราปลูกหน้าบ้าน เล็มตัดแต่งก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับในการตัดหญ้า เพราะว่ามันก็จะมีตัวต้นหญ้าที่เป็นกอใหญ่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ในการตัดนะครับ แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นใบสึกๆไป อันนี้เพิ่งไปตัดมาหมาดๆเลย เพื่อที่จะทดสอบว่าเอ้ยแบตเตอรี่เขาโอเคหรือเปล่า การใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ มันใช้ได้จริงไหม มันดีไหมนะครับ อย่างแรกที่ผมจะบอกก่อนที่จะไปพูดถึงการใช้งานนะครับ ก็คือวัสดุ วัสดุของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลาสติกนะ หลายจุดคือพลาสติก ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็พลาสติกหมดเลยนะครับ แต่ว่าพลาสติกเนี่ยเขาใช้พลาสติกที่เกรดค่อนข้างที่จะโอเคเลย ดูจับแล้วมันแบบ มันดูไม่กอกแก๊กอะครับ เวลาเรา เรา ซื้อของอะไรมาในราคาถูกเราเห็นพวกวัสดุที่เป็นพลาสติกเราก็จะรู้เลยว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่เท่าที่ผมลองใช้งานลองสัมผัสมาผมว่าเฮ้ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะโอเคสมกับราคาเลยนะครับแล้วก็เขามีในส่วนของตัวถุงตัวนี้มาให้นะครับถุงตัวนี้ก็จะไปเอาไว้ใส่ข้างในก็จะมีไขควงนะครับแล้วก็เป็นตัวบล็อกเปลี่ยนตัวเขาเรียกว่า หัวตัดหญ้านะครับก็จะมีบล็อกตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวหัวตัดหญ้าแล้วก็จะมีไขควงนะฮะส่วนคู่มือบางคนบอกว่าเฮ้ยมีคู่มือที่ใช้งานมาที่เป็นสมุดใช้งานไม่เป็นหน้าสมุดคู่มือเขามี คิว อาร์ Code นะครับเราสแกน คิว อาร์ Code นะฮะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นลิงก์ YouTube สอนการใช้งานสอนการประกอบหมดเลยง่ายๆที่ชาร์จนี่ครับเขาก็จะมีที่ชาร์จให้มาหนึ่งอันนะครับก็คือถอดแบตมาก็ชาร์จได้เลยหรือถ้าใครใช้งานเยอะๆซื้อรุ่นนี้ไปมันก็ซื้อมีแบตแยกได้ที่ผมเลือกซื้อตัวนี้บางทีผมดูอุปกรณ์เสริมด้วยเขามีขายค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ร้านค้าค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกยี่ห้อนี้มา เพื่อในอนาคตเนี่ยมันมีอะไรที่ชำรุดเสียหายเราจะซื้ออะไรมาเปลี่ยนก็น่าจะซื้อง่ายนั่นเองในการเลือกซื้อของผมนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยการใช้งานเป็นยังไงการตัดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการตัดจริงๆส่วนตัวของผมเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับไปดูกันเลยฮะ โอเคครับ สรุปจากการใช้งานจริงๆของผมนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวถ้าเราใช้งานไม่มากนักตามไลฟ์สไตล์ที่ผมใช้งานผมถือว่าตอบโจทย์เลย ยากขึ้นหย่อมๆไม่ได้เยอะไม่ได้มากนักนะครับ แล้วการใช้งานเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า บวกลบไม่เกินนี้มากนักนะครับ เพราะแบตเตอรี่เขายังเอาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเยอะๆหรือว่าใช้งานหนักกว่านี้อาจจะขยับรุ่นที่มีมอเตอร์การใช้งานที่ยาวนานขึ้นสัก สี่สิบห้า นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนั้นก็ได้ หรือถ้าใครซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ซื้อแบตเพิ่มก็ได้ ส่วนตัวอย่างที่ผมทำคลิปมาให้ดูนะครับ ก็ที่ดูไปข้างต้น ก็จะเห็นว่าหญ้ามันขึ้นไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็ขึ้นเป็นหย่อมๆ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานเลย แล้วที่สำคัญนะครับที่บอกไปแล้วว่าเราชาร์จแบตเสร็จเราประกอบเสร็จเราก็ถือไปตัดตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องคอยเติมน้ำมัน หรือถ้าใช้เป็นแบบเสียบสายก็ไม่ต้องคอยลากสายไป ถ้าตัดในพื้นที่ไกลๆห่างๆนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานเลย แล้วก็ราคากับในส่วนตัวฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คุ้มค่ากับราคานะครับ ใครสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ราคาไม่แพงจับต้องได้การใช้งานได้จริงนะครับ กับตัว OSUKA OCGT สี่ศูนย์หก นะครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ
เล็ก